โย โอเคครับ โอเควันนี้เล่นแมปกระโดด มาดูของ อืมเอา เอานี้ไป สามสี่โอเค แค่นี้น่าจะพอละ มันพอแล้วนะโอเคไปเลย ลุย แมปกระโดด โอเคด่านแรกก็ง่ายๆง่ายๆง่ายๆก่อน โอเค ไปได้สวยครับ แพะร่วง อืมอืมอืม อืมอืมอืมคืออะไรวะลาวา ไม่เอาไม่ไปลาวา โอเคอะร่วงอีกแล้ว ไปได้ดีเลย ไปได้ดีเลย นะนะ ไปได้ดีแล้วนะไปได้ดีแล้ว เออ โอเค ด่านต่อไปด่านอะไรวะ อืม อืม โอ้โห อืม โอ้ยผ่านไปได้ครับ โอเค ต่อเลย อืม อืม ระดับนี้ไม่เคยพลาด อืมอืม พลาดไปแล้ว โอเค พานี้พอแค่นี้ ไปพาหน้า